อ้วนครับบ่เด้ออ้วนเนี่ยครับบ่ได้ขั้นทำบุละ
มื้อนี้มากินข้าว
อีเหลีย น้องน้ำเมื่อกี้ขั้นเลย
ข้าวปลาพี่น้องข้าวโคก มาลงป่าครับลงป่า
ไม่ใช่หนาข่อยเด้อ
เนี่ย เนี่ยตัวยันมันรอดอยู่คือห้างเขา
ย่างปลาสดๆพี่น้อง
เอ้า
พวกฟันข่อย YouTube ว่าว่ากินเขาแล้ว
มาตึกปลาน้องได้กินไป
เด้อพี่น้องเอ้ยไปหึกินไปหึ
<laughs>
ไปไป แซ่บแซ่บ
อยู่กับรถไถนาอีสานซิ่งคือเก่าพี่น้อง
ใส่เขาเลย
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเอารถไปนี่
อืม
เอา
หามเห็นหนาข่อยมือ
อืมเอาตัวเบิ่งกลางเด้อเฮ้ย
เอากล้วยหรือเอียงลงน้ำหมู
หัว มาแม่โร
มาพ่อ
เออไปเลยฟัง
คือมันขนมปังค่ะ
ต้องเอาด่างมาพร้อมเนาะ
บัง เจ๊ใหญ่ครับ
นี่นุ่งพอนี่
เอ้ย
ไอ้แววมาแม่ไอ้แวว
มื้อนี้ก็มาครับนี่ครับบ่าวเบิดนคร
อืมเจ้า
บ่าวนุ่ม
เบาลงมุดอน โอ้ เจ้าคำ
แล้วก็แพตตี้ชาแนลว่ะ
เอาให้จะกินไหมเนี่ย หืม
อย่างหนึ่งเจียวครับเจียวพี่น้อง เจียวตะเลียก
ตึกปลาน้องกิน
ได้กล่อง
อืม
ปลาทะเล
คืออยู่กล่องค่ะ
คุณ
อืมอ๋อปลาอย่างว่าบนคือไงสิวะ
สมปลาเตีย
อืม
ขอจอม ขอจอมมา
อันนี้ พริกหวาน
กินมา
เน่า
อืมบ่คมเป็นหยังคือ
อืมบ่คมดอก มาช่วยๆเลย
เดินลุงสายแล้วเรามากี่ป่าโอ้ดูจูบเอาจูบเอา
พ่อใหญ่อดติมเด้อ บ่เป็นพ่อใหญ่อดติมมันนะ
ครับออกมาง่ายโอ้
หมกขี้ปลา
เราแล้วเราไปเที่ยวฮ่องกงเดี๋ยวอีก สองคืนแล้วก็กลับ
บินไปแล้ว
เราเบิดไปเงินอยู่ฮ่องกง
แหน่หมูดูพี่น้อง หวานเหียได้หอดไปฮื้อปลาหมึก
ของอีหวานอามาตัวนี้มื้อเช้านี่มันแต่งไว้
สุดยอด
อืม
ฮะ
กินเลย
นี่ ขอกินปลานี้หน่อยได้ไหม
เชิญกินเลยครับ
ก็ค่อนข้างเนาะ คืออย่างนั้น
งูงามไป
บรรยากาศ
เต็มอยู่ฮะ
อ๋อจุ่มคือจุ่มหน้าเลย มันแพ้อย่างบ่แพ้บ้งเหรอวะไอ้แบบมันขึ้นง่ายกัน
นี่น้องครับ
นี่ นี่แม่
อืมเลย เขาแพงอย่างเดียว
ค่อยคันนี้มันเงียบอยู่จักเป็นหน้าเมียวะ
นี่แค่ก็หยอดพระกฐินปิ้งปลา
หมอนุ่มมึงดูตัวนั้นขึ้นนี่เราพุ่นอ่ะ
อีหือ
นั่นละ
นุ่ม
ไปห้องผุน
พุ่นอ่ะ
นั่นบอกพ่อใหญ่เนี่ยพ่อใหญ่นั่นเราจอบยาง
อืมบักไงอ่ะ
บ่เลิกกันวะฮะบ่เลิกกัน
เลาะอยู่พุ่นบ่
อันนี้เพ่นะแม่นเลย
ย่างลงไปเนี่ย
ก็เป็นอย่างนี้มันเห็นปลาเมื่อ
ซ้ำซ้ำเพียงเอวเขาเนี่ย
เฮ้ยเด็กใหม่มาใส่ไป
อืมฟูมินตั้มมาเลยวะ
มันมาน้ำสมบัติมือล่ะ
อืมเจ้า
เพราะว่า
ไม่ไปฮื้อกระสมประจำอยู่บ้านน้อย
เอาทุ่งแหนมเขาดิ
ย้ำอย่าง
เอาแหนมค่อยเจ้าทอดมามือเจ้านี่แม่
เสี่ยงไว้กินผู้เดียวเด้อมือ
เอา
แม่กูกินเด้อ
พูดอ่ะโอ้ย ลืมมือมา เอาอย่างไรเอาอย่างเดียว
คนนอนไม่เคยบ้าง
เอา
เอาเอาเลย ทำได้
อื
ทอดมันโอ้ทอดสมใส่กรอก
ม มีหัวทำมาไป
อืม
ใส่กรอกอบควัน
ใหญ่อยู่
กำลังดีกำลังดี
อ้าขึ้นดีเทว่ามึง ปลาไหม
มื้ออื่นเอาเอาสิบ่ได้
อย่าไปเละมันเข้า
มื้ออื่นเขาสิบ่ได้เอาเพมานำ
อย่าไปแยกก็ไปเรียก
เรียงรวด
ตามแดงๆแม่เสียอ่อนขั้วแล้วเทลง เอาพี่มันคือเป็นจะอึดอยากค่ะ
ขี่มันบ่ค่อยคมปานใดเนาะ
ผมไม่ค่อยกิน
อะไรอะไรอะไรคุณเป็นไรเหรอ
เอาที่เป็นมันกินข้าวบ่เป็น
เล่นบ่ได้มันบ่มีเน็ต
ว่าว่ากินไง
โอ้
ก็ไม่ค่ะ
เยาเยางูเยาที่เรียกว่ามันกินเอาคนเดียว
เก็บฟัง
เก็บทองไม่เลย
มันเจ็บท้องตั้งแต่วัน
ขนมปัง
แล้วก็
อืมอืม
เอาเจียวเขามีทำนี่ดีวะ
อืม
อะไรแล้วไม่ต้องแซ่บ
อืม
ไอ้กวากยังมาเล่นที่ทำมา
โอ้ จะกอก
หอมอันนี้หอมหมา
จะกอกวันปี
ให้เงียบแตกเลยเลย
โอ้ย ว่าว่าว่าวินกูเนาะ
เอ๊ะขี่ไหมเนาะ
มื่นจะเอาอีเปี้ยวมานำหนองมื่น
โอเค
เอามาไปฝังมันสิ
อืมคอยจะให้มัน
หอยน้องแมวหนูน้ำเนี่ย
ว่าว่า
โอ้ย
ว่าเรื่องแมวเรื่องหมาลูกกูเสียสิ้นกูนอนแมวนี่
เงี้ยวเงี้ยวอยู่นั่นว่ะ
แม่แม่จอย เดี๋ยวหน่อยอยู่แค่ก็มีอยู่สามแม่
ตัวเดียวไม่ตัวเดียวตัวไหนอีมินเอาไปปล่อยใส่บัวก็นึกว่าจะไปเลี้ยง
ทำไม อืม
ตัวเรื่องขยะมาปลามันตายไม่เห็น
เมื่ออีกบ่คุยมาให้เนี่ย
อืม เอารถอ่ะอันนี้ก็แห่ตัวนี้ไหม อืมนี่เรียกเอาไม่แห่พอโตไหม ที่พื้นผ้าพื้นนี่
เอาไปปล่อยทางไหนกับปล่อยโหลดแมว
แห่ที่อัน บ่เห็นแห่เว้ย
วางวาง
เอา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 ได้ไว้ ได้ให้เอ็นมัน
แห่เอ็น คอยจะเอาแห่ได้ไปอยู่ แห่เอ็นไปเป็น
ว่างวานนั่นไหมวานเป็นบ่
บ่ อิ่มละ
เอาสะดุ้งไปให้เขาเนี่ยคอยจะล่างเจอสะดุ้งบ้าง
บ่บ่บ่ข้างกลางนะมั้ง
เมื่อ
เอ้า
เป๊ะดู
ไม่ทางกลางฮะ
คำเหนื่อยคือเบาห้าวดู
เอาละ
ส่งส่งท้ายคลิปด้วย
อืม
ส่งให้อยู่
พี่น้องอ้า
อื มเอาครับครับครับ
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
บอกว่าเบิร์นนครหลวง
สวัสดีครับ